จะสามสิบแล้วอะค่ะ ไม่มี passion ในการทำงาน แล้วไม่มีความฝันหรือไม่มีเป้าหมายเลยว่าชีวิตเราอะต้องทำเพื่อใคร พอยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าเออสมเพชตัวเอง <laughs> บางทีก็ถามความสามารถพิเศษ ไม่มีเข้ามหาลัยเรียนมาเกือบเกือบปีอะค่ะ ยังไม่สอบเลย ไม่ไหว ก็เลย drop ไป มีคำหนึ่งที่เปลี่ยนเลยคือเพื่อนพูดว่าเธอน่าจะชอบทำเค้กไม่ไปไหนเลยนั่งทำอยู่อย่างนั้นแล้วอดทนมาก เราสามารถอดหลับอดนอนได้โดยที่ไม่เบื่อ หรือเราจะชอบจริงๆเราก็เอาเงินเก็บลองไปเรียน basic ที่เลอกอร์ดองเบลอค่ะ แล้วก็ถามเพื่อนว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษเยอะไหมคะเขาบอกว่าใช้หมดเลยค่ะ <laughs> เครียดมากแต่ก็ใจสู้มากค่ะ เราแบบเรารักทางนี้มาก หนึ่งปีกว่าๆกับสองปีค่ะ หลังจากค้นพบตัวเองเก็บเงิน ก็เปิดคาเฟ่ของเราได้ภูมิใจในตัวเองมาก มันปลดล็อกอย่างน้อยใครถามทุกวันนี้ก็ภูมิใจเป็นอะไร อ๋อทำขนมขายค่ะอะไรอย่างนี้ก็ภูมิใจในตัวเองมาก ตอนมาไปทุกคนจะถามว่าอยากเป็นอะไรบางคนก็อยากเป็นหมออยากเป็นครูเนี่ยก็เออแล้วอยากเป็นอะไรอ่ะเราไม่มีความฝันหรือไม่มีเป้าหมายเลยว่าชีวิตเราอ่ะต้องทำเพื่อใครก็เรียนตาม step ไปแต่พอเรียนไปสักพักก็รู้สึกว่าทำอะไรอยู่เนี่ยมันไม่มีความสุขมันไม่ไม่ได้อยากตื่นไปเรียนก็เลย drop ไปไปช่วยงานเพื่อนขายเสื้อผ้าค่ะก็ไปเป็นแอดมินช่วยดูแลเรื่องสต็อกเรื่องอะไรก็เงินเดือนหมื่นห้าแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออชอบขายของไหมหรือว่าชอบทำอะไรจนมีช่วงโควิดอะค่ะเพื่อนก็ได้หยุดทำไปเพราะว่ามันแบบพิษเศรษฐกิจอะค่ะช่วงนั้นแบบแย่มากก็เลยกลับมาอยู่ห้องเฉยๆรู้สึกแย่กับตัวเองมากค่ะแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนมันถึงจะมีความสุขมันถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบไหนที่แบบเออชีวิตนี้ฉันคุ้มค่าแล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีอะไรเลยพอยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าเออสมเพชตัวเอง <laughs> ก็พยายามค้นเราชอบภาษาญี่ปุ่นก็เลยลองไปเรียนภาษาญี่ปุ่นระยะสั้นแต่พอไปลึกๆภาษามันยากมากค่ะสุดท้ายก็ไปไม่รอดก็เปิด Facebook ไปเรื่อยๆเห็นมีเชฟคนหนึ่งอะค่ะเขามาสอนสูตรทำเป็นคุกกี้ธัญพืชอุ้ยน่ากินจังเพื่อนก็บอกว่าอยากกินทำให้กินหน่อยเราก็เปิดดูเออก็ทำไม่ยากนะเรามีหม้อทอดอยู่อันนึงลองทำง่ายๆก่อนคุกกี้อันเนี้ยค่ะก็บราวนี่เค้กไข่อะไรเงี้ยก็สำเร็จบ้างพังบ้างพอทำออกมาแล้วเพื่อนบอกอร่อยดีนะลองรับออเดอร์สิไหนๆก็ว่างแล้วก็เลยลองรับออเดอร์แล้วก็มีคนสั่งมาเรื่อยๆนะคะนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยจากนั้นก็ฝึกตัวเองมาเรื่อยๆค่ะ เริ่มหาที่ก็ลองทำเป็นเค้กถ้วย ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นตลาดเช้าค่ะ ลงทุนประมาณพันหนึ่งร้อยถ้วย ค่าที่ร้อยหนึ่งเป็นโต๊ะกลางแต่เราก็เอาผ้าขาวมาปู แล้วเราก็ซื้อชั้นขนมเป็นแบบห้าชั้น ที่แบบคล้ายๆที่เขาวางในงานแต่งงานนะคะ ตื่นเต้นมาวันแรกคนของมาถึงอะแปดโมงพ่อค้าแม่ค้าก็บอกมาสายแล้วลูก เออต้องมาสักหกโมงตีห้าครึ่งวันนั้นเหลือ เหลือแบบพ่อค้าแม่ค้ามาช่วยซื้อคนละถ้วยสองถ้วย ก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนถามเป็นไงบ้างขายของวันแรก เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเหมาไปแจกบ้านเด็กกำพร้าโอ้เขาแบบเขาให้กำลังใจเราเขาบอกเออเราทำอร่อยแบบครั้งแรกไม่เป็นไร แต่มันมีจุดพีคตรงที่ว่าวันนั้นนะคะเราก็ไปเล่าเรื่องราวของเราอะในกลุ่มให้คนอื่นฟัง เราก็เล่าความจริงค่ะ ก็เล่ามุมน่ารักของเพื่อนเรา ก็มีคนมากดไลค์มีคนมาให้กำลังใจเยอะมากพออีกวันมาขายอะค่ะ ครึ่งชั่วโมงหมดร้อยถ้วย งงมาก คนแบบตามมาจากกลุ่มนะอะไรอย่างงี้มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแบบอู้มีคนรู้จักมากขึ้นขายแบบแค่ช่วงเช้าอะค่ะ ไม่กี่ชั่วโมงร้อยห้าสิบถ้วยหมด มากสุดที่ขายได้ในตลาดประมาณ สามพัน ก็ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มีคำหนึ่งที่เปลี่ยนเลย คือเพื่อนพูดว่าเธอน่าจะชอบนะ เห็นนั่งทำเค้กตามชั่วโมง <laughs> ก็คือมือใหม่ใช่ไหมคะ มันก็จะปาดนาน ไม่ไปไหนเลยนั่งทำอยู่อย่างนั้น แล้วอดทนมาก ตอนนั้นเราก็คิดในใจว่า หรือเราจะชอบจริงๆ เพราะว่ามันผ่านมาก็เกือบปีใช่ไหมคะ เงินเนี่ยมีเท่าไหร่ เอาไปซื้อเตา เอาไปซื้อเครื่องตี พอไปจุดหนึ่งก็ เฮ้ย อยากมีคาเฟ่ อยากทำขนมเยอะๆอยากแบบมีร้านน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้คนเข้ามาถ่ายรูป แต่ตอนนั้นก็แบบฝีมือเราก็ไม่เคยไปเรียนเรียนจาก YouTube อย่างเดียว หรือเราจะเอาเงินเก็บเราเนี่ยไปเรียนดี ตอนนั้นอะสถาบันหนึ่งอะดังมากเกี่ยวกับขนมเราใฝ่ฝันอยากจะเข้าที่นี่มาก ลองไปเรียน basic เขาก่อนไหมว่าเราไหวหรือเปล่า เรียนที่เลอกอร์ดองเบลอค่ะ ค่าเรียนเอ่อ basic จะประมาณ สองแสน กว่า ไปวันแรกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ถามเพื่อนว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษเยอะไหมคะ เขาบอกว่าใช้หมดเลยค่ะ <laughs> เครียดมาก แต่ก็ใจสู้มากค่ะ เราแบบเรารักทางนี้มาก ตอนปฏิบัติอะค่ะ ถ้าเราจำได้แล้วอะเราก็จะไม่มีคำถามกับเชฟเยอะ เราก็จะไม่ได้แบบใช้ภาษาเยอะ แต่คือบางอย่างเนี่ยพอเรารักในการทำขนม เราอยากรู้ว่าเชฟคะ เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้ อันนี้ล่ะคะ พูดไม่ได้ มีแบบช่วงหนึ่งร้องไห้ แล้วเพื่อนก็มาปลอบใจ เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยกันทั้งห้อง คือแบบว่าว่าเดี๋ยวเราแปลให้นะ เดี๋ยวช่วย เพื่อนน่ารักมาก เป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก เชฟก็น่ารัก บางคำพูดไทยได้ เชฟก็พยายามพูด พูดกับเรา มันก็ไม่ตึงเครียดมาก แล้วความรู้เยอะมาก เราแบบ เฮ้ย มัน มันเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าเรารักในขนมเราจะรู้สึก happy มากค่ะ ความฝันเราอะคืออยากเปิดคาเฟ่แต่ว่าทุนมันสูง ตอนแรกก็พูดกับเพื่อนว่าเออหรือจะไปเช่าร้านเล็กๆ แล้วก็มาเปิดดีเราเรียนจบมาแล้ว เราทำขนมได้เยอะขึ้น มีความรู้มากขึ้น มีประกาศนียบัตรเพื่อนก็บอกว่าเปิดคาเฟ่ที่แบบสไตล์น่ารักน่ารักหรือสไตล์ที่มันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเออแล้วเพื่อนสนใจมาร่วมหุ้นด้วยกันไหมล่ะ <laughs> เพื่อนก็แบบว่า อืม สนใจก็เออเอาสิแต่ว่าเราก็ต้องแบบทำให้เขาเห็นว่าเราจะทำร้านออกมาแบบไหนสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นด้วยว่าอืมก็โอเคนะอะไรอย่างงี้เขาก็มองว่าเราเนี่ยทำได้ สามารถแบบต่อยอดได้เติบโตได้มากกว่าที่จะอยู่แค่ในคอนโดอะค่ะมันก็บอกว่าเราโตขึ้นเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูมีเป้าหมายในชีวิต ร้าน NekoPatisserie แนวแบบญี่ปุ่นน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่น เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นี้เอง ที่ร้านนะคะเราทำเองเราอยากขายในราคาที่แบบทุกคนจับต้องได้แต่อร่อย เค้กที่ร้านนะคะก็จะแบบมีมาใหม่เรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะคงเมนู signature ไว้ ส่วนเมนูอื่นตามฤดูกาลค่ะ อย่างวันนี้ก็จะเป็นเมลอน ถ้าฤดูกาลมะม่วงก็จะเป็นมะม่วง ฤดูกาลมะยงชิดก็จะเป็นมะยงชิด เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ของไทยบ้างของนอกบ้าง เมนูของเรา signature จะเป็นเค้กมะพร้าว เจ็ดสิบห้า บาท จะใช้น้ำมะพร้าวสดในการทำเนื้อเค้กแล้วก็กวนซอสเองทุกขั้นตอน มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวที่สั่งมาจากสวนแบบสดๆเลย ที่ร้านจะไม่ใส่สารกันบูดด้วย เมนูที่สองบลูเบอรี่ชีสทาร์ตราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่แจ้งเกิดใน Delivery <laughs> ข้างล่างของบลูเบอรี่ค่ะจะเป็นทาร์ตส่วนตัวกลางก็จะเป็นชีสแล้วมีซอสบลูเบอรี่เปรี้ยวหวานทานได้เรื่อยๆค่ะกาแฟมะพร้าว เก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นเมนูที่คิดไว้เลยเขาเปิดคาเฟ่ต้องมี เราก็คิดว่าเอ๊ะน้ำมะพร้าวเนี่ยหวานๆเนี่ยมันน่าจะเข้ากับกาแฟ ก็เลยอยากให้มาเป็น signature ของที่ร้าน ฝากร้าน NekoPatisserie ด้วยนะคะ ร้านอยู่แถวมีนบุรีหทัยราษฎร์เป็นเค้กเบเกอรี่ homemade ทำใหม่ทุกวัน ใครผ่านมาก็แวะมาชิมฝีมือวาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ